สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ปิ๊กกี้นะคะ ที่ปรึกษาการขายสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้มาปล่อยรถของพี่รวิกรนะคะ กับโปรโมชั่นแคมเปญ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พี่ได้โปรนี้จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับ
อ่า แล้วของแถมที่พี่ได้นี่คือครบไม่มี
ครบเยอะมากด้วย
เหรอไม่มีไม่มีแบบว่าบิดหรือว่าไม่มีแบบว่าอะไรที่ไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ ได้ตรงที่บอกหมดเลย
อ๋อ โอเค แล้วช่องทางการติดต่อของพี่อะค่ะ ติดต่อมาทางช่องทางไหนถึงมาเจอเซลล์ปิ๊กได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อในอินเทอร์เน็ตอะครับหาในเฟซบุ๊ก
อ๋อในอินเทอร์เน็ตใน Facebook เนาะช่องทาง
อ่าฮะ
Facebook ใช่ไหมคะทักมาหาปิ๊กวันแรกในเพจก่อนที่ยังไม่ตอบก็เลยขอไลน์กลับเนาะก็เลยคุยกันไลน์คุยคุยกันมาก็มานัดกันที่โชว์รูม
ครับ ใช่ ครับผม ใช่
ค่ะ แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นน้ำมันที่พี่เลือกใช่ไหมคะเอาไปให้กับแม่บ้าน
ใช่ครับ
<laughs> อ๋อโอเคค่ะ ของแต่งของพี่อะค่ะ คือครบจบนะคะ
ครบทุกอย่างครับ
โอเคแล้วก็ยังไงก็การบริการการดูแลของ Sale Pick เป็นยังไงบ้างคะพี่
โอ้ที่นี่สุดยอดมากครับ
ค่ะ ดูแลตั้งแต่ขั้นตอนที่
เริ่มเริ่มต้นยันสุดท้ายเลยเนี่ย
เริ่ม อ๋อ
จะรับรถเลยครับ
โอเค ได้ค่ะ ดอกเบี้ยที่ได้ไปนี่พึงพอใจไหมคะพี่
อ่าพึงพอใจอยู่
อ่าลูกค้าได้เป็นในส่วนของดอกเบี้ยสามบาทกว่านะคะใช่แล้วก็ได้เป็นโปร
ใช่ครับสามจุดเจ็ดครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทด้วย ครบจบแบบนี้ไปเลยค่ะ
ใช่
โอเคก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่รวิกรนะคะ
ครับ
ที่ให้โอกาสปิ๊กได้ดูแลนะคะ แล้วก็
ยินดีครับ
กับคันนี้ปังๆเฮงๆนะคะ ถ้าติดขัดอะไรหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนก็โทรหา
อ่ะ
Sale Pick ได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองไปให้พี่สาวนะคะที่จังหวัด
ขอบคุณครับ
ระยองค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.